ฮะ โอเค ก็กลับมาอยู่กับมอดของแม่ชี ดังปะวะ โอเค โอเค กี่รอบแล้ววะ วันนี้มาเล่นมอดแม่ชี โอ๊ย ก็ไม่มีอะไรจะพูดเท่าไหร่อ่ะ ก็นั่นคือเหตุ อันนี้ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมถึงคลิป2คลิปที่แล้วถึงไม่มีเสียง ไม่มีอะไรจะพูด พูดไปก็ไม่มีคนฟังอยู่ดี กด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 สแปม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 ไม่ฟังไม่ฟังไม่พูดเอ้ยไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟัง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  no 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 ไม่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 รีบรีบรีบ <coughs> งานเข้า <laughs> เราเล่น What ฮะปุ่มหาย คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ปุ่มมันหาย สอนหายเลย กดคู่แล้วสอนหาย เอ้ยเมื่อกี้ไม่ชี้โพสเหรอ ว้าว พลาดไปหนึ่งละ โอ้ย มันจะถือว่าโกงไหมกดคู่แล้วสอนหาย เนี่ยกดไม่โดนไม่หายแต่ต้องกดโดนถึงจะหาย ต้องเอายังไงต้องการอะไรกับชีวิต เมื่อกี้กดคู่ไม่ติดบางทีกดติดบางทีก็กดแล้วก็หายไปเลย What คืออะไรกัน ไม่ฟัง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  มันเร็วขึ้น นี่แหละที่ต้องการเร็วๆเดี๋ยวสนุก นี่ พลาดไป2เอง นี่ โอ้ย เหงื่อตกแล้วแม่ชีเอ้ย เออ เริ่มจับทางได้ชอบมาคู่ ได้ S ได้ S เฮ้ยอย่าหาย ตัวคู่แล้วชอบหาย พลาดไป7เลย ได้ S ได้ S จัดไปพลาดไป8ตัว จอดไปเลย อ้าวนั่นใครอ่ะ เขารู้ชาวบ้านชาวชาติ ชาวบ้านชาวช่องเขารู้หมดแล้วว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไร เราเล่นช้ากว่าเขาแค่นั้นเอง ตกเทรนตามไม่ทัน เขารู้หมดแล้วเนื้อลงเนื้อเรื่องไม่ต้อง กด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 ไม่ฟังไม่ฟัง
3, 2, 1, go!
โอ้จอสั่น เอ้ยอันนี้กดแล้วไม่หายเจ๋ง โน้ต3เหรอ อ่ะกด มา โอเคยอม แต่ยังเห็นมองเห็น pattern มองเห็น pattern ไม่ได้มั่วนะไม่ได้มั่วแต่มีมั่วมีหลักการ พลาดไป11ตัว มั่วไม่มีหลักการ เริ่มไม่พูดแล้ว ไอ้นี้ได้ไอ้นี้ได้ อันนี้ก็ได้ฮะ เฮ้ยอย่าหาย มันหาย เอ้ยอย่าสลับ มันมาเดี๋ยวมาคู่สลับกันแย่ สับสน จอมืด โอ้ย ไม่ได้ตั้งปุ่ม DFJK แล้วปวดแขน เล่นแบบนี้ค่อนข้างปวดแขนเลย W A เอ้ย W S ลูกศรขึ้นลูกศร เขาเรียกว่า ขวาใช่ไหม โอเคทำไมลูกศรเนี่ยชี้เขารู้หมดแล้วไม่ต้องมโน
Three, two, one, go!
ลูกศรสวยดีนี่ โจ้ ทำไมลูกศรมันดูจางๆวะ ทำไมมันรู้สึกง่ายกว่าเพลงเมื่อกี้จังเลย โอเคขอโทษมันเร็ว พลาดไปหนึ่ง เสียงหาย อ๋อหลุดทีเดียวหลุดยาว ผ่านไป9โซนแล้ว เอ้ย เอาเฮ้ย เอ้ยอันนี้กดตัวเดียวแล้วหายได้เลยอ่ะ กดตัวเดียวก็หายได้อะ เพลงมันเนี่ย อ๋อ อ๋อรัวรัว ได้เวลาสแปมไปตรงเมื่อกี้ <coughs> เพราะว่ามันเป็นจำเป็นต้องสแปมจริงๆเพลงเขาทำมาอย่างนั้นนะเนาะ ใจเย็นนะ เพิ่งซื้อคีย์บอร์ดใหม่ เพิ่งซื้อคีย์บอร์ดใหม่กดแรงมากเลยนะพี่ ความแรงขึ้นกับความเร็วของเพลง โอ้ตะไล เย้ชนะแล้ว ให้ตายเถอะนะ ไปอันถัดไปเลย ไม่เสียเวลา อันนี้ถ้าจะไม่ผิดจะเป็น ลูกเหรอเรียกว่าลูกได้หรือเปล่า กด spacebar ข้ามเลย เอ้ชูนิ้วอะไร เกลียดพวกนี้ มันหายอย่างนี้เหรอ เอ้ยมันดูง่ายจังเลย ทำไมหน้าจอมืด โอ้ โอ้ รันเกม60 fps รืด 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 ไอ้ช่วงกดรัวๆเนี่ยมันจะกดทันหรือว่าผมจะหายก่อนดีกว่า หายอย่างนี้เลย ไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วบ่นว่าเหนื่อยมาก่อนครั้งนี้แหละ พลาดไป51ตัว คุณพระ อ้าย ลล บาย สบายจ้ะไม่มี อันนี้น้องสาวใช่ไหม จบสักที ต้องขอบคุณสำหรับคนที่เสียเวลามาดูคลิปนี้ด้วย ไปอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรอีกอย่างหนึ่งอะไอ้หนึ่งหาไมค์ก่อนอยู่ไหน นี่ไมค์ ซับแนวกูด้วย